วันนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบสามตกับวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองห้าหกเก้าข้าพเจ้านายวิบูรัติสิทธนภัยขอเปล่งวาจาสาัจยาพพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอัญชยาบูชาแด่องค์พระพิธีเทิดอาณเจ้าองค์หลวงปูส่สมเปรตุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตระหทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาชิญญานดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัจยะขอเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรันตนใจคุบาจารเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมบานดาให้ข้าพเจ้ามีสมาธิอันควรแก่การสวดสัททายมนตต่อไปปรดหัวใจชุนุมเทวดา สมันตาจะกล่าไว้แก่สุอัตตาจันตุเทวตาสัชมังมุนีราชสาสุนันตุสกมุกขังสเกการเมจรูเปิริคาราเทเหตันตริเขวิมาเนทีเประเทจกามีจรุวนาคาหานีเคหวัตุวีเขตเตปุบมาตยตุเทวาชลทลวิเสเมยักขัตพนากาติธันตาตัดีย่งมุนเดชนังตัดเถวเมสนันตุธรรมสวรกาโลยมันธรรมตาธรรมสวรกาโลยมันธรรตาธรรมสวรกาโลยมันธรรตา บทสวดนบการสิริคาถานะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยคาถานัตถิเมสราังอัญญพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนัสสติเมหูตุสัปทานัตถิเมสราังอัญญทมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนัสสติโสติเมหูตุสัปทา นัตถิเมศรังอัญยังสังคมเมศรังวรังเอตเนาสัจสัวชนสติเมขุสปธาเบอสวนมหาการุณิโกนาทโถติอธิกาคาถา มหาการุนิโกนาโถอชัยยสัพพะปารินางปูเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเจนะสัจาวเชนะมาหโตรสักภูปตะวามหาการุณิโกเนโถอชัายสัพพะปารินังปูเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเจนะสัจาวเชนะมาหโตรสักภูปตะวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพะปารินางปูเรตวาปรมิสัพพะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเจนะสัจาวเชนะมาหโตรสักภูปตะวาประศุมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกามสัมัย,ยังปะวาสเก,กตสุวิหันติกะปิเราทุสมิงม,มหาวาเนมหาตาพิคุสังเคน,นสเัสติมัจัปปจจิหิพิคุสตริสเพเฮวะอรหันเตหิทัสสหิจารกทาตุหิเท,ท,ทวตาเยปพเยนาสริปิตฐาโุติปตปะควันตังศาสนาพิคุสังฆัจจะ อรัโคจะจุนนงสุทาวาสกายิกานางเทวนาเอตัรัโคศีอยังโกภาควาสเกสุวิหะตัตติกะเปินเหลทุตชนมิมหาวันเนมหาตาพิคุสังเกนะสัตถิวันจัมัติหิพิคุสเตหิจะเพเหวะาอรหันเตหิทัศหิจารุกทามตุหิเทวตาเยปูยินนะสันิปติตาโหติภาควันตังทัสนยาพิคุสังขปจะยันยูนามิจัมปีนะภะควาเตยรู้ว่าสักระเมยามาอุปสังกมิตาวภาควตโตสติเกปาเจรัฐาปเสยามติอรัโคตาเทวตาเสนยทัพินนามาพระววาปุริส อีวักเมฟุทาวาเสสุเทเบสุอัตระชิตาพคตัตบุรุโตพัตุราังสุระโคตาเทวตาภควันตังวิวัตเทวตาเอกามันตังกังสุเอกามันตันทิตาโขเอกาเทวตาพคตัตสันติกีมาขนังกภาษิมหาจักรมยุปโอนาชิมเทบลกยาสมาคตาคธรรมอิมาธรรมสมยังททกิตายะอราชิตาสังคันติอระโค布拉เทวตาพคตัตสันติกีมาขนังกภาษิตตาพิฆวตสัมมาหังสุจิตังอัตโนุชุกัมปังสุสัตถิสัตถิวันเนี่ยตอนนี้ข้าเฮตาวาอินตียานีราคันติ ปฏิตาติอรหโขปราเทวตาภักวตตัวสติเกอิมังขันธกะภาสิชินาวกีรังชินาวปริกังอินทักกีรังโอหันจมัตเมชาเตจะดันติสุทาวิมาลาจักุมาตาดุทันตาสุสูนะครับเตีรหโขปราเทวตาภักวตตัวสติเกอิมังขันธกะภาสิเยกิจิปุชังเสร์นะครับตาเสนาเตขวิสัตติอภปยาภูมิปหายะบรู้สังเทหังเทวะกะยังปริปุเรสัตติเตีรหโขภะคะวะพิคุมันเจศิเยปูญานาภิกขเวตัสเุโลกะราตุเทวตา จานีปฏิตาโหตีสถานกตังทัศนัยยะพิโคสังคัจจะเยปิเตภิกเวอเหตุสุวติตรรมธานาอาหารหันโตสัมมาสัมพุทธเตฏะพีพระกวนตานังอิตาประมายวาเทวตา ฐานิปดิตาอเฮสุเยสาปีมหังเอเยเพิเตพิเวพิสติอนคตมานาอราหังตจัมมาุทาเดสัมพีปันฐานาเอตัรปรมยวเทวตาฐานิปฏิตาภวิสันติเสยสาปีมหัเอสหิอจิกิสามีพิเวเทวะไยังนามามิอิจิสมิพิเวเทวะยังนามามิเทธิสมนีพิเวเทวะไยังนามามิตังสุนาราสานุกรรมมารติโกธาภาสิสามิติเอมพันเตติโคเตพิขุภควาตุลปจัตตุถวะเอตัชโวจัสิโลกกัมภูกัสาน หลวมาหังสันติสัมพุโนอุทาธรรมรสาสุทาวิปัสสนมนาวิราพิญยุปจัตสเตระวาวันิกขปีเะเวตะโตอมณีสัพชาสวาเกสนนีระเตมเทวกายานิกันตาเตวิชนะระพิกโวเตจ่าตะวามากรุสุรุวาบรุสัทธาสันนังวิเตสัมปะรุหุยานาอุสันนัสนังอาปเกศตัมมรักขุงสถานสารธาสตตินีสตังเอเกสถาสารามุสานามารัุงอาปเกศตัมมรักุที่ซาตสปาวาอาหุงตันจ่าสพังอภิญญาวะวะกิจวานะนจาคมาตะโตอมณีสัพชาสวาเกสนนีระเตเทวกายานิกันตาเตวิชนะระพิกะ อิจายิสามิกิระหิอนุภพอภโสชาตาสหัสสายะขับภูมมากะบีทวายที่มันโตสุติมันโตวะนะมันโตยะสัตติโนโมธัมมนาปิกามุปิคุณาวสุวิติงวะนางชาตาสหัสสาเหมาวตายะขันนานันโตนิโนที่มันโตสุติมันโตวะนะมันโตยะสัตติโนโมธัมมนาปิกามุปิคุณาวสุวิติงวะนางชาตาคิดาติสหัสสายะขันนานันโตนิโนที่มันโตสุติมันโตวะนะมันโตยะสัตติโนโมธัมมนาปิกามุปิคุณาวสุวิติงวะนางอิเจเตศขัสสหัสสายะขันนานัมโตนิโนที่ม เสสบิตาปจัตสายขานานังตอนนี้นอยมันโตชุติมันโตวมโตยสสินมรมนาอภิกรมุภีกุณาสุมิติงวานังกุมิโดลาชาริโกเวปุลสันิเวสนังพิโยนาสาชาหะจักขนาปยุปาจติกุบิโดลาชาิโกสบาคาสมิติงวานังปุริมาที่สั่งาตะปุริมาที่สราชาสัตาาสศขาทาพนธนาิพติมหาราชายศตีสมบูจับปิสตัปบาโวอินทมานามาภรรยาที่มันโตชุติมันโตวันมันโตยะสัสินกโมรมัมนาอภิ วิรุโภตปัสสันตินะครับขุมานังอธิปติมหาราชสถิตสมพุทธปีสตาะพระโวอิทัมนาห์มหาวายทิมันโตชุติมันโตวะันมันโตยัสัตสิโนมุทัมนาห์พิกามุพิกุณาทุนติวันางปะสิทธมชัดที่สังราชาวิรูปโขปัสสาวะสถิตยานังอธิปติมหาราชสถิตสมพุทธปีสตาะพระโวอิทัมนาห์มหาวายทิมันโตชุติมันโตวะันมันโตยัสัตสิโนมุทัมนาห์พิกามุพิกุณาทุนติวันาง อุตตรเลกจาริกิสังราชากุเวโรตปัเสรีอาหานาธิปติมหาราชาย,ยสัตติโสบุทธปิสตตาพระโวอินธรรมนามาปะไรทิมันโตสติมันโตว,วรรณมันโตยิสัสสินมุบธรรมนานาพิกามุงพิกุลน,น,นางถิมิทิวนังปริมาที่สั่งชาตตอุตตรทศกิณในนัวิรุฬหโกปชิมินะรูปปะโคกุเวโรตอที่สั่งจัตตาเลมหาจัตตาโลมหาเต จักตาโลเตมหาราชาสมัญจักรโรทิศาทสมนาอังสุวานีกปิอทเวเตสังมยวิโอชาสากุเจนิกาสัทธามายากุเวทุเวทุวิหูยมวิุตโตสหะจารนนกามเชตโฉกจักกินุมธุนิมธุนิจมนาโทปังมังโยนิจเทวสุตุจมัติจิตจัเสด็จคันตโพนโคราชาเชลสโพเชลสโพอะไรชนนราภาชโนโคราชาชโนสโพอาคุปัญจรศีโกเต เจวัติมพลุศิวชสิษยเอเตจันเยจราชาโนคสภพพาสาราชุพิโบรามานาภิกามูพิกุณางสิมิติวนังอนาคุณาสภานาคาเวสราธาตาชกากรพัสตราอากูอาพยาคาสาเย็ดพิยมุนาชาตารัฐจะอากุนาคายาสิโนอิเดวันโรมอาหารนโคสมบคาสิมิติวนังยินในคาราเชกาสาหรันติทิพาทิชาปักิวิสุทธิจขูเวหายาสเตวันมัจจบัตติติตรสุปันนาอิเตเตสนามากับวิทยาปะธานนาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมยนมะกมาติปุโตทนายหิวอจัยิอุบวะหายันตานาคาสุปันนาชนามักังสุปุัง ชิตาวิชิตาห์เทนะสมุทางสุราสิตาภาตราวัสวเศตเรอิีิมันโตยสัสตีนกรกันชามาบิตมาอัตตรกชาตาเวคษาวิวัจิติสุจจิจามหานาโทรมุกจิสหัสตัจตจพนิปุตตานาสเพเดโวสเพเวโรจนามกา ทนั้นทีวาริริษณันเราวันธรรมุปาคมูสมาโยสันิพันตะเตวิคุณาสุปิฏิงโวนางอโปจะเทวาปฏิจะเตโชวายโยตัสาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมโมตยัสสะสักคำเมตตากรุณากาอิกาอาคูเทวายญสติโนอัสเตรเทธากายาจะเพนานันโตนิโนทิมันโตสติมันโตวันะมัโตยัสสติโนบนธรรมนาบิกุณมุวิคุณาสุปิฏิงโวนางเวทุจะเทวาชาลิจะสมาจะทุเวยามาจะทะตุปนิสาเทวาจะรรมาคุปลกิตาสุยัสุปนิสาเทวาสุยามคุปลกิตานะครับตอนนี้ปากัตวาอากมรววลสุ รสสูนังบาสังโบเสร็โถสักคุบคับปุริยโทสัเสตเตศตากายาสเพนนานันตวิีโนทีมันโตชุติมันโตวันมันโตยะสัตินโมรรมนาวิกษุโมภิกุนาติบีดีวะนางรากุสาหุเทวาชาลามักคีสีคาลิวะอริสิกลาจารุชาจ้าอุมาอุปภานิพาสินวัโรนาสัชธรรมจะอาจุตตาจะอาจิจการสุรยามิชราอากุอักุวาสวรเนสินโนรัสเตเตทตากายาสเพนนานันตวิีโนทีมันโตชุติมันโตวันมันโตยะสัตินโมรรมนาวิกษุโมภิกุนาติบีดีวนัง จสมานามหาสมานาบริสัมบริสุทธิมาคีทัปปุสิกาอากูอักูมโนบริสิกาหากูฮาลาโยเทวายเจจาริโตวาสิโตวาสิโนปะรคาปะหาปะรคาอาคูเทวายะสานิโนเตสนะทากายาเพนานันโตริโนที่มันโตชุติมันโตวันมันโตยะสานิโนมวัานาปิกขามูภิกุนางติมิติงวะนังสุกาลุมหาสุกาอาลุมหาอรุณะอาคูเวคขาณสาทาหะโอทาตคายหาโอทาตาคายหาปางโมขะอาคูเทววิจักขณาสัชมักตาคลาคลามิสิกาจายะสานิโนทะยาอาคาบัญุชโน โยธิสาพิวาสติแลเสตเตสะกายาสะเพนนันตโริโนทิมตุสติมันโตนะโมตยลเสัชินโนมุธมนาภิกามุิกุนังสมิติงวนังเขมยะาดุจใายามากาเทกาใจยะชาชินรามพิจการามาเสถาโชตินามาจารัสวาลิมาณลติโนอาคูอาถาคูปรานิมิตาเสตเตสะกายาสะเพนนันตโริโนอิทิมตุสติมันโตนะโมตยลเสัชินโนมุธมนาภิกามุิกุนังสมิติงวนังเสร็จตเทวาริกายาสะเพนนันตโริโนนามวิเจนะอคังจุดเยจันเยสะติชาสะหะ อวุชชาติมักิรังโอคโอคาติมนามนาสวาสักิโมคาตระนาคันจานหวาสิตาติตังทุพามาพระมตโตจักรุตตาที <In> ่มตโตสหาสังจันกุมารุติโสจัสมบัคาธมิติวะนังมหาสภามาโลกานัมาหาพามาพิจิตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยสัชสิโสทัศเสราอิสระอาคูปัญเจกัวจวัติโนเตสจัมมิชโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตจัสเพวิกันเตสินเพเทเวสภามเกเมลาศนาภิกามิประจักกันทศปันทีอย่างเอตกนาคณปันาณาตระเคทาปันธามาทุโว ธรรมตับริวาเรธถามมาบมุทธิถากตินังอิติธากมหาเสนกันธาศนัเบสยิปนิยัตรรมาจาลังกัตะวานเพระวังยะถาบุษกรเมโคทายันโตเวิชุโกตะาสุุชาวัตติเถรโเสียงวัเสตันจาสพังกพิญยายษิวานัะคุมาตะโตไมใชสาสัเตะนลัเตมาเสนาพิการตาเตวิชนะธรรมิขโวเตจัตประมากรุงศตวังุริษัาสังนเตวิจาริกหิปกามงเนตมมาปิอิชยุสเพวิชิตาสังฆามาพยาติจายสติโนบนนติถางตอีสกเชเนสุตติ ปุสโสตุลชัยยาปกรณ์นโมเมพุทัดเตชะสา,าะราตนตยธรรมิกาเตชะปรสสิทธิปสีเทวานารายะปาระเมสุราสิทธิพรมามาจินทาจัจจตุโลกาคัมภีราคักกาสมุทธาปูตุงคังคาจะสัพพมัชยปัสสิทธิป้อนจุเต ชายาชายาธรณีธรนีอุจจ х อุจจ х นาทินาทิชายาชายาข้าคุละภตลรณิสานิรดสายเสณนะมิรูลาชาคณาราชีชายาชายาคัมบีรสสองพีนาเคนทนาคีปีสัจหุตกาลีชายาชายาทุนิมิตาโลกีชายาชายาสิงคีสุทธาธานะณามุขชาชายาชายาวรุณนามุขสาตาชายาชายาจามปาทินาค้ากุระทันทกทันทกชายาชายาคัจฉคนัตุลงสุกะละ ปุชงศรีหพยาคติปาชยชยวรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาดีปุนะสุทธินาลดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยสารณีตะเลสทาชยยาชยชยสารนีสัตตินสัทธาชยชยมังกรารัตยาภเขชยชยวรุณมะวรุณะยะเขชยชยลักขเสสุราภูชาเตชา ชัยยชัยะพัมเบนตะคณาชัยยะชยะราชานิราศชัยชัยยะพระวิงสัพพังชัยชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยชัยยะมเหสุโรฮาโลฮาลินเทวาชัยชัยยะพรมมาสุรโขชัยชัยยะนาโควิรุปโกวิรุปโขจันทิมาลาวิอินโทจเตอินโทจเวนะเตยโยจกุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโจอเบชุนโขกุมารโอสัตาราตะโกอัจฉารสศมหาเทวาสิทธิตาปะสะ อธโยอิสิโนสาวกาสักคาชัยยาชัยยะลาโมฟังจ ja ุเตชัยยะธรรมโมจะสังโคจะทัสสะบาโลจะชัยยะกังอิเตนะชัยยะเตชนะชัยยะสุข e ีปนจุเตอิเตนะพุทธะเตชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชโยปีพุทธสัจดิมโตยมรัสสจปาปปิมโตปะลาชโยอุโคสยามโพธิมัเทปโมธิตาชัยยะตาธาปมมะคณาเฮสิโนชโยปีพุทธสัจดิมโตยมรัสสจปาปปิมโตปะลาชโยอุโคสยามโพธิมัเทปโมธิตาชัยยะตาธาอิทาคณามาเฮสิโน ชายโยปีพุทธะสิฎิมตอยมลสัจจะปปิมโตุปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตธาเทวคณาเมเหสีโนชายโยปีพุทธะสิฎิมตอยมลสัจจะปปิมโตุปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตธาสุปนาคณาเมเหสีโนชายโยปีพุทธะสิฎิมตยมลสัจจะปปิมโตุปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถานาคาคณาเมเหสีโนชายโยปิพุทธะสิฎิมโตยมลสัจจะปปิมโตจัแบบ บราชโยอุโคสยามโุลิมันเทปโมทิตาชยตาธานะทัพมาคณาเมเฮสินโนชยันโตโพธิยามูเรกยานังนันทิวัฒโนเอวังตบังวิชโยโหหีชยัสุชยมังคเรอปาราคิตาปารังเกสีเสปริวิปโปเะเรอภิเศเกสภาพุธานังอัคบัตโตปโมสติ สุนัขตังสุมังคตังสุปะพัดตังสุหุติตังสุขโนสุมุทุโตจาสุยิทังธรรมจาริสุปรกคินังกายกรรมวจกรรามาวกคินังปรกคินังมโนกรรมมณิทิเตปรกคินาปรกคินานิจตวานารัพพตเถรปรกคินเออัชตถราสุกิตาวิรุหาพุทธศาสะเนอโลกาสุกิตาโหธาสหสัมเพปิยาติภิสุนันตุโคนโตเยเทวาอสวิงทานีอธิกตาทีขายุกาสตาโหตุทุกิตาโหตุชะพทา รักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุจิตนะศาสนังยากากิปัฒนาเตสังสเพรูปูเรนตุมนงราาัายุตากาเรหะสันตุวสังวสาวราหกาโลกาวจุดบัตถะเตสังนิวาระนิวาเรนตุจาสัมพชากายาสุขขังจิตาสุขขังรักันตุยะาระหัง บนสดรรมานิยามาสุดตังเอกวามิสุดตังเอกังสมาย,ยังบากว่าเซมัทียังวิหารติกตเตชาวันเชตาวัเนอนาถา,าพิจิกาสะอารเมตตาตะละโขภากกวาพิคุมันเตติภักวัดโตภะชังเตติตตเตยพิคูพคกวาโตปมาจาสรุปเขาวาเอาเต,ตัชวจะอุปภวาพิเกเวสัทขาตานังอนุบัตวาสัทขาตานังทิตาวสาาัสสัทตุธรรมนิยมิตานิธรรมานิมิตราสเพสังขารานจัด อนิจจติตังตถาคตอภิสะพุจติอภิสมเอติอภิสะพุจจะวาอภิสมเอตวาอธิคติเทเสติไม่ยาปติปทาเปติเวราติวิภัชติอุตตนิกโรติสัพเพชชะคดาติอนิจจติอุปัฏฐาภิเครวตถาคตานังอนุปัฏฐาตถาคตานังทิตาวัสาธาตูธรรมะิตตาธรรมะนิยมธรรมะนิยามตาสัพเพชชะคดาทุกขาติตังตถาคตอภิสะพุจติอภิสมเอติอภิสะพุจจะวาอภิสมเอตวาอธิคติเทเสติไม่ยาเปฏิปทาเปติเวรารติวิภัชติอุตตนิกโรติ สัพเพสังฆาราทุขติอุปัฏฐาวาภิกเวจทถากตานังอรุปัฏฐาวาจทถาคตานังจิตาวัสสะท้าตุทำให้จิตตาตาธรรมะยิ่งมตาสัพเพธรรมานัตตาติตังสตถาคตโตภิสะพุจติอภิสมิธิอภิสะพุจติวาอภิสมิธวาอธิกติเชสติวัญญาปัญถิปัญธาเปติวิวัลติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธรรมานัตตาติอิธมโวจ่าภะคะวาอิจมมนาิเตภิกขุภวโตภาสิตังวิญันทุนติโปรเสภะเทรัตะถา อตีตังนาวารคามยะนิปปฏิทินขเขียนนะครับตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ลงไว้แล้วไม่ควรมองสิ่งยังไม่ถึงยธิตีตังปฏินันตังปัตตาจาระคตังสิ่งใดเป็นอดีตไปแล้วสิ่งลัไปแล้วสิ่งยังไม่ถึงสิ่งอย่งไม่ถึงทยาตีตังปฏินันตังอปัตตาจาระคตังสิ่งบดีไปแล้วก็สิ่งบีไปแล้วสิ่งนี้ถึงสิ่งนี้ไม่ถึงจุดบรรจะโยทำมาตถาตถาวิปัสสติอสังนิหารสังคุปปังตังวิชานุบุรุโคเยคุณผู้คนได้เห็นแจ้งทำจิตุด ทำเกิดขึ้นพอชอ่วงนั้นนั่นอย่างปุบจริงแจ่มแจ่มไม่แย่ไม่คอนแคนขอคนพวกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวากิจจะมาตากปังโกชัดยามาลังสุเวขึ้นเท้าของเพ,พียรเสนอวันนี้เขาดูเควาของวความตววายในวันพรุ่งนาฮิโนสังคาดันเตในนาำมหาเศนนน้ำมัจุนาเพ,พราะความแบบเพียรมาสุญย่าผู้มีเสน่หย,ย่าย่อมมีเราทั้งหลายเอวังวิหดีมาตาปิงอโหรังตัมปะตัตังตันเวกเทรัตโตติสันโตจิกกเตมุนิติ ว่ามูนีพ be ูดสงบต้องเรียกบุคคลผู้มีความเพียรอยู่อย่างนั้นมีความเพียรไม่เกะกะนั้นวันนั้นคืนน TH hey, ั้นแล้ว่าผู้มีเราจะจะตีนเจริญรุรงเรืองทีแรกบูสดธรรมะสังเวง agree, <tới> ชปัะจ่าเวกขณะสเพสสังขารานิจารังข่ายคือเรื่องการจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีต้อหายไปสเพสสังขาราทุกขาทังขารคือเรื่องการจิตใจรูปรูปแบบนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไปทุกทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพสธรรมานัตตาสิงหางปวงทำ ท่านีเป็นสังขารก็ดีไม่ใช่สังขารก็ดีไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเป็นของเราของตัวตนเราทุกวังชีวิตตังชีวิตของมันยั่งยืนทุกวันมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายาบริตับพังเราทั้งหลายพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตตังความชื่อของเราเป็นของมีความตายเป็นชี่สุดรอบชีวิตตังเมอันนี้จตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนนี้ตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตคุรที่สังเวทยังกายโยอจีรงังร่างกายนี้มตั้งอยู่นาน a a ano, อเปตะวิญญาณโนคมาเสจากวิญญาณชุดชอกออมขอนิสเสร็จแล้วอชิเศส,สติจากนนทับปทวิซึ่งผันดินกาลินคาลังอีวัตรดุด,ดังท่อนไม้ท่อนฟืนนิรักถังขับประโยชน์มิได้อนิจาวาสังคาราทั้งขานทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุบัตวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสี่ยงเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตวังเตสังรูปัสมโมโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสูงอย่างยิ่งจาเพสรตามานจิจาสังขารในปวงกำลังตายอยู่มาริสุจามาริสเลีิตาแล,ลางกำลังจะตายจะเทว่าห่างมาริสาไม้แล้วก็จะไปยอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเมอชาสังยาโยความสงสารในความตายนี้ย่อมไม่มีเราเลยบางส่วนเมตตายอย่างกิจิยังกิจิกองสังํารมังเพชระเตหิบกตังบุญยังโนโนโมทันตุ ดูนันตุพนโตเยเทวอัชวินฐาเนอธิกตาธิขายุกาสกิตาขนตุทุกิตาขนตุทุกขามูจันตุมาตาปิตาทุกิตาขนตุทุกขามูจันตุสภพยดิกาทุกิตาขนตุทุกขามูจันตุสภียดิกาทุกิตาขนตุทุกขามูจันตุสสภพยดิกาทุกิตาขนตุทุกขามูจันตุสภียริอาจารียุบมชยาุกิตาขนตุทุกขามูจันตุสเพนักขัดตาสกิตาขนตุทุกขามูจันตุสภีเทวาสุกิตาขนตุทุกขามูจันตุสเพสมาตินังตุนิจันตุโว โมสรบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตฯคติมายะอิติปะควะนโมโพธิสัตโตฯคติมายะอิติปะควะนโมโพธิสัตโตฯคติมายะอิติปะควะปฏิฐานคาถายาเซวตาสติวิหารวาเชนีถูกเปยคาเรโพริคาเรตหินตาหิงตาธรรมธาตในนภพตุปุชิตาโสถิงกะรนเตถวิหารธรรมธาเนเสราจมัชานวกาธิโกธรมิการธรรมปฏิวัสกาคามาจาเทสานิคามาจาอิสราสปาราภูตาสุกิตาภพตุเต ชาดาผุ้ชาเยปีจันทสัมภาวะสังเสทิฐชาตาทาโวปปาติกาทิจานิกังทำมาวรังปกิีจเตสัมเพปีทุกขสัจจิสัมเพปีทุกขสัจกรณตุสังขยังทาตุจิดังสตังทำโมธรรมธาลาธุปคาราสังโฆโหตุสมโควะอัจฉริยะจิตายะจัอัมเหระขันตัวฉะทำโมสัมเพปีทำมาจาริโนสัมพุทิงสัปปารุญญามะทำเมอริยปเวชิเตประสันนาโหตุสัมเพปีบรริโนพุทธศาวเสนทำสัมมา สมาทาลังไปเวชันโตกาเลเทวบพสตุวุธิธภวยาสตานาังจะมิตังจมิชังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังลขันติบุตกังเอวังธรรมนะราชาโนปชันคุประชาลขันตัวสัพทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขับตาจะนิปุกขาพยาปตาจจนิพยาโหตุ โักับโศกปตาจิโสกหตุวัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจัพเทจิสัมปตังบุญญาสัมปทังชัพเพเทวานุโมทันตัวสัมปัสสัพพาสัมปติสิจิยาทานังธรรมตุวสัมภยาสี่นังธรรตุสัมปทาภาวดาภาวนาพิรตตาหอตุขจันตุเทวตาคตาสุมาคลังคาถาหตุสัพพังสุมาคลังนักธรตุสัพพาเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะสุทธิอนตุนิลังตระหตุสัพพังสุมาคลังนักธรตุสัพพาเทวตาสัพพาธรรมานุภาเวนะโหด ทศรีนตุนี้ลังตลังผลดูสภาสุมาเขาลังรักันตุสภาเทวตาสภสังฆาร,รุภาเวนะทถรีนตุนี้ลังตลัง สัพเพพบุทราพระปติมาปเจกันนาเจียงพระรังรหันตานจดเตชนาละขันพันวิสัพปโสสัพเพพุษราพระปตาปาปเจกันนาเจียมพระังรหันตานจะเตชนาละขันพันวิสัพปโสสัพเพพุาพระปติปาปเจกันนเียมพระังรหันตานาจะเตชนาละขันพันวิสัพปโสสัพเพพุทธาพระติาปเจกันนาเจียมพระรังรหันตานจะเตชนาละขันพันวิสัพปโสสัพเพพุษราพระปติาปเจกันนาเจียมพระรังรหันตานาจเตชนาละขันพันวิสัพปโส อหัรตอนจะเจชนาและันพาวิจารปโสจะเพพุทธาวะรัตาวัจเจกานันเจว์ก็ร่างอาหารตอนอาหัรตอนัะเจชนาและันพาวิจารปโสดูอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ส่วนชาตรยาพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าอธิษฐานไปพระบุคคลแด่พผสมเจรพนังเก้าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสียสูญส่วนคารายขอนี้ส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสวัสดิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เคียวข้าปลอดภัยจากทุก จบรงไปทงปังปวงอันตรายนักปวงให้มีขอให้เมีรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาชีวันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีเถะข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีจสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมเขสังสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผูได้รูุโมทนาสาธุการในบุญกุศลครั้งนี้บ,บปบัณฑิตศัสร์พรน,น้อมส่งรูปภาพแห่งมงคลไปสู่รุมคนพระพิตรายดสดี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายดาวลงถึงวัตรมมงคลงปวงที่งงทสามเสียมุรเดนได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนว่าปุธานุภาพเทวานุภาพแทลิชาณุภาพมันศักดิสิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสี่มงคลแก่ผู้ครอบครองรูปก,การเทิน